จี ยู ครีเอทีฟ เตรียมจัดงาน JAPAN EXPO THAILAND สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ เจ็ด พร้อมปรับโฉมใหม่สู่โลกดิจิทัลภายใต้คอนเซปต์ Be Strong Be United แถลงข่าวเตรียมความพร้อมค่ะในการจัดงาน JAPAN EXPO THAILAND สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ เจ็ด กันค่ะ โดยบริษัท จี ยู ครีเอทีฟ จำกัด นำโดยคุณยุพเรศเอกธุรประคันค่ะ ประธานกรรมการบริหาร พร้อมด้วยเหล่าพันธมิตรในการจัดงานนี้กันค่ะ งานนี้เรียกได้ว่าเตรียมจัดงานสุดยิ่งใหญ่ ภายในงานแถลงข่าวค่ะ ยกทัพศิลปินไอดอลมากันมากมายคับคั่งท่ามกลางมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดสำหรับงาน JAPAN EXPO THAILAND สองพันยี่สิบสอง ในปีนี้ค่ะ มาในคอนเซปต์ Be Strong Be United ซึ่งปีนี้ค่ะได้มีการปรับโฉมใหม่ในการร่วมกิจกรรมในรูปแบบโซเชียลมากขึ้น ภายในงานค่ะจะแบ่งเป็น สิบห้า โซนค่ะ ที่มีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย รวมถึงการจัดให้มีการมอบรางวัล JAPAN EXPO Award สองพันยี่สิบสอง อีกด้วยค่ะ ภายในงานแถลงข่าวค่ะ ยังมีการเดินแฟชั่นโชว์เรียกน้ำย่อยจากเหล่าไอดอล รวมถึงการยกทัพดารานักแสดงจากซีรีส์ Love Stage นำโดยมาดามฟันนี่ค่ะก้าวหน้าเทอร์โบค่ะมาร่วมพูดคุย พร้อมด้วยโชว์สุด cute จากศิลปิน Last Idol ค่ะสำหรับงาน JAPAN EXPO THAILAND สองพันยี่สิบสอง ค่ะ จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มกราคมนี้ ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
สำหรับงาน Japan Expo ในครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็ในปีนี้เราก็ปรับรูปแบบของการจัดงานให้เป็นในส่วนของ Virtual มากยิ่งขึ้น หรือทางด้านดิจิทัลมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีอยู่ว่า ตอนนี้เราเองเราก็ต้องระมัดระวังนะคะ ภายใต้ความสนุกสนานเอง เราคงคำนึงถึงในเรื่องของการที่จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการการกำหนด social distance นะคะ หรือเราเองจะมีการตรวจเช็คนะคะจำนวนของคนที่เข้าพื้นที่ในแต่ละโซนนะคะ ก็คงต้องทำใจกันนิดนึงนะคะ ในปีนี้เองเรายังอยู่ภายใต้ความสนุกสนานก็จริง แต่เราก็ต้องอยู่ภายใต้ความกฎระเบียบที่เราจะต้องเคารพซึ่งกันและกันในการที่จะมาร่วมงานในครั้งนี้นะคะ อย่างที่บอกก็คือว่าในปีนี้เองนะคะ ทางญี่ปุ่นเองก็ไม่สามารถที่จะบินมาได้นะคะ ในทุกๆ ปีเราเห็นอยู่แล้วเรามีศิลปินญี่ปุ่นมากมายกว่า สามร้อย หรือ สี่ร้อย ชีวิตที่บินเข้ามาร่วมในงาน Japan Expo นะคะ แต่ในปีนี้เองก็ค่อนข้างยากมากๆเลยนะคะ ก็จะกลายเป็นศิลปินจะมาในรูปแบบของ Virtual นะคะ ก็จะเป็น Live Streaming จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตรงมายังประเทศไทย แล้วก็แต่ละท่านนะคะ ก็เวลาที่ญี่ปุ่นก็จะเร็วกว่าเราประมาณ สอง ชั่วโมง แต่ทุกท่านก็เตรียมพร้อมที่จะมาสนุกสนานกับเราทั้งวันนะคะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ไม่ได้มาในงานก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ สามารถที่จะสนุกสนานอยู่ที่บ้านได้ภายในปีนี้นะคะ เพราะว่าเราจะมีการ live stream ผ่านทาง Facebook นะคะของ Japan Expo Thailand ตลอด สาม วันเต็มนะคะ นอกเหนือจากในส่วนของเอ่อเรื่องเอ่อ entertainment ที่เราปรับเป็นในรูปแบบของ virtual แล้วนะคะ เราก็ยังมีการเพิ่มเติมในส่วนของเรื่องของ VTuber ในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที นะคะ เป็นในโลกของดิจิทัลมากยิ่งขึ้น โดยเรามีแพลตฟอร์มที่เราร่วมกันคือ East เอ็น เอฟ ที ที่เราจะมีการจำหน่ายศิลปะทางด้านในโลกของดิจิทัลนะคะ เพื่อให้สิน สินค้าทางในโลกของดิจิทัลเนี่ยสามารถที่จะกว้างไกลไปยังเอเชียหรือในทั่วโลกนะคะ ซึ่งตัวเองก็ได้รับในส่วนของการดูแลในเรื่องของคอนเทนต์จากประเทศญี่ปุ่น บนแพลตฟอร์ม อี เอ็น เอฟ ที ในครั้งนี้นะคะ เราก็จะมีการมาเปิดตัวภายในงาน แล้วก็ยังมีอย่างที่บอกก็คือมี VTuber เป็นการรวม VTuber ในระดับเอเชียนะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้กับคนแล้วเราก็กับในโลกของ Virtual Tuber ด้วยนะคะ ก็จะมีในเรื่องของ e-sport ด้วยเช่นกันเพราะในปีนี้เนี่ยในเรื่องของเรื่องดิจิทัล แล้วก็ในโลกของออนไลน์เราก็จะเน้นมากยิ่งขึ้นนะคะ และในส่วนของการศึกษาเราก็ยังเป็นในรูปแบบของไฮบริดนะคะ อาจารย์ที่ญี่ปุ่นก็บินมาไม่ได้ แต่เราก็จะปรับเป็นในรูปแบบของไฮบริดคือนักศึกษาที่เคยเรียนกันอยู่ที่นี่เนี่ยก็สามารถที่จะมาให้ข้อมูลโดยผ่านจอคอมพิวเตอร์ ซึ่งอาจารย์จะอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ให้คำแนะนำต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับปีนี้นะคะก็จะมีไฮไลท์ก็คือบอกเลยละกันค่ะณนนท์จากแกรมมี่นะคะ ซึ่งก็มาแน่นอนที่จะมา finale งานนี้ แล้วก็ยังมีน้องบาส น้องคอปเตอร์จาก Star Hunter รวมไปถึงคุณบี้เดอะสกาจะเป็นครั้งแรกที่คุณบี้เดอะสกาซึ่งเป็นเจ้าพ่อยูทูบเบอร์จะมาเดินบนแคทวอล์กแล้วก็ ยังบอกเลยว่าอยากจะอุบอะอยากให้ทุกคนมาดูว่ามันมีไฮไลท์เยอะมากปกติเราจะเปิดให้ดูบนจอแต่ปีนี้เราอยากให้ทุกท่านมาลุ้นกันค่ะว่าพวกเราใครมาเดินบ้าง แต่บอกเลยว่าสุดสุดกับกับการที่เราเก็บอัดไว้ สอง ปี ก็อยากให้มากันเยอะๆ ส่วนใครที่ไม่สะดวกมาก็ฝากที่จะดูทางไลฟ์ด้วย แต่ว่ากุ้งก็ยังคาดหวังว่าจะมาเป็นกำลังใจเยอะๆนะคะ แต่มากันแบบเขาเรียกว่ามากันแบบ new normal
ค่ะ
ค่ะก็สำหรับพวกเรา Last Idol Family นะคะ ก็เพิ่งจะเดบิวต์ได้ไม่นานเองค่ะ ต้องบอกว่างาน Japan Expo นะคะ ถือเป็นงานใหญ่ครั้งแรกในปีนี้ของพวกเราเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ ที่เชิญพวกเรามาค่ะ แน่นอนค่ะ พวกเรามีแสดงโชว์นะคะ ครบทั้ง ยี่สิบหก คนแน่นอนค่ะ ก็จะมีเพลงจากหลาย ๆ unit ของ Last Idol Family เลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาในงาน Japan Expo ด้วยนะคะ
ซีรีส์ Love Stage ก็เป็นซีรีส์ที่สร้างมาจากการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ ก็เลยทำให้ได้มีโอกาสเนาะมาเอ่อจอยกับ Japan Expo ครับผมก็
ก็ดีใจนะดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
ดีใจครับ
เพราะว่าก็อยากมาแนะนำตัวให้กับแฟนๆชาวญี่ปุ่น แล้วก็รวมถึงแฟนๆชาวไทยทุกๆคนด้วยให้รู้จักกับเอ่อก้าวหน้าเทอร์โบแล้วก็ Love Stage ครับก็
ครับ แล้วก็ที่สำคัญเนาะเราสองคนก็จะมีโชว์ด้วยครับประมาณเอ่อสองโชว์ครับ
ใช่ครับ ใช่ก็ตั้งร่วมกับพี่กุ้งด้วย แล้วก็พี่เกิร์ลด้วยไงฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
งาน Japan Expo ในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อเป็นงานอีเวนต์เพื่ออีเวนต์นะคะ แต่เป็นงานที่เราอยากจะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเรามีมิตรสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมายาวนานนะคะ โดยผ่านกิจกรรมทางซอฟต์พาวเวอร์เหล่านี้นะคะ กิจกรรมเหล่านี้เราอาจจะเห็นว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ entertain แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เราอย่าลืมว่าเรามีญี่ปุ่นอยู่ในประเทศไทยค่อนข้างเยอะมาก และญี่ปุ่นหลายๆคนก็คิดถึงบ้านเขาเยอะนะคะ งานในครั้งนี้เองเนี่ยก็ทำให้เขาอาจจะหายคิดถึงบ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วรวมถึงคนไทยเองนะคะ เราก็ส่งกำลังใจไปยังประเทศญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเองก็ส่งกำลังใจมายังประเทศไทยนะคะ ปีนี้เรามาเจอซึ่งกันและกันไม่ได้ แต่ก็อยากให้ทุกคนเข้มแข็งและเราก็ก้าวต่อไป นะคะก็หวังว่างาน Japan Expo จะเป็นส่วนหนึ่งของการสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและก็ประเทศญี่ปุ่น ก็อย่าลืมนะคะ สาม วัน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี้นะคะ มกราคมนี้ที่ Central World ทั้งด้านด้านนอกแล้วก็ด้านในค่ะ เรียนเชิญนะคะ